ขอนอบน้อมแด่พระบรมมหาศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ธรรมสวัสดีสามเณร แม่ชี แม่ชีพุทธ และอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านค่ะ ประถมธรรมกับแม่ชีพุทธท้องฟ้าวันนี้ วันนี้ก็จะแวะมาที่ ธรรมะง่ายๆ เมื่อโลกมนุษย์ของเรา แสดงตนถึงความเน่าฟอนเฟะ ถึงความคิดของผู้คนที่รุนแรงร้ายกาจ ถึงการด่าทอสาดเสียเทเสียสาดไปสาดมา ถึงการราวีตบตี ถึงการฆ่าฟันข่มขืน ถึงการที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายใช้คำหยาบ ที่จะยั่วยุให้ต้องมีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้น ใช้กำลังกันเกิดขึ้น อย่างนี้ไม่เรียกว่า เป็นสังคมโลกที่เน่าเละฟอนเฟะได้อย่างไร ยังไม่รวมถึงเรื่องที่ แย่งกันไปแย่งกันมา เขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชมเช่นนั้น เมื่อบางคนที่มองโลกแล้วรู้สึกหน่าย ว่าโถหนอ เราเกิดมาที่นี่ในยุคนี้เหรอ ยุคที่ ผู้คนอาจหาญใช้คำราวีต่อกันล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิส่วนตัวของการเข้าไปตะปบล้วงลึก ถึงในบ้านเขาในครอบครัวเขาในห้องนอนเขาในห้องครัวเขา ตีท้ายครัวยันหน้าบ้านอะไรก็ตามทีนะคะ มันเป็นยุคที่คนเนี่ย ไปล้วงลูกของคนอื่นแล้วบอกตัวเอง มีสิทธิ มันก็จะทำให้ คนอื่นที่เขาอยู่ดีๆอยู่แล้วเขาไม่ล้วงลูกใครเนี่ย เขาอาจจะต้องล้วงลูกกลับ ล้วงไปในบ้านคนคนนั้นในเตียงนอนคนคนนั้นในครัวคนคนนั้น เป็นการตอบโต้กลับ เพื่อให้คนคนนั้นได้เห็นในมุมกลับกันว่าถ้าฉันไปล้วงในอาณาเขตของเธอและฉันบอกนี่คือสิทธิมนุษยชนน่ะ เธอจะรู้สึกอย่างไร เมื่อวันใดก็ตามที่ฝั่งคนที่ไม่ล้วงก่อนเนี่ย <laughs> ไม่ล้วงลูกก่อนเนี่ย ต้องตอบโต้อะ นั่นจะเป็นวันที่ว้าวุ่น วันนี้มันยังมีคนดีที่ครองตัวอยู่ แต่คนดีถูกยั่วยุมากๆเนี่ยเพราะคนไม่ดีมันอิสระในการที่จะทำเพราะไม่คิดไม่ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็อาจจะคิดเยอะด้วยแต่คิดไปในทางผิดนะเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นถูก เมื่อโลกของเรามีความว้าวุ่นวุ่นวายเน่าเฟะตบตีกันเละแหลก แล้วเห็นเป็นสนุกฮาฮาฮาเหมือนเรากำลังเชียร์มวยเชียร์ไก่ที่มันตีกัน มันต่างอะไรกับตอนนี้ที่เรา ชอบดูไก่ตีกันแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากไก่เป็นคนตีกันในสังคมเยอะมาก ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นความจำเป็นอาจจะเป็นความทุกข์ยากหรืออาจจะเป็นความสะใจหรืออาจจะเป็นการที่เข้าใจผิดอวดเบ่งโชว์พาว อยากที่จะได้ทำอย่างนี้มานานแล้วหรือเป็นสันดานนิสัยอะไรก็ตามทีนะที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ผลักดันอยู่ข้างหลังคนคนนั้นให้ทำออกมาแต่เมื่อเราเนี่ย ลอยตัวหรือเหนือ ปัญหาเราจะเห็นว่าเป็นไงคะ มัน ทำไมขนาดนั้นเนี่ย แล้วคนดีบางคนก็ อยากจะหนีไปจากสิ่งสกปรก หนีไปจากความวุ่นวาย แต่ หนีได้ไหมคะ ไม่ได้หนีไม่ได้เรายังอยู่ในโลกเราอยู่ในสังคมอยู่ในยุคอยู่ใน timing นี้อยู่ใน period เนี้ย มันหนีไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้เป็น เย็นให้ถูก แล้วก็หลบเลี่ยงให้ดี <laughs> เหมือนอยู่ในสงครามลูกกระสุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เหวี่ยงลงมาแล้วก็ต้องหลบให้เก่ง ความรู้ความสามารถในยุคนี้ คือรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ยกเว้นว่ากรรมมันมีกำหนดมาให้ชน มันก็ต้องชน นะคะบางคนเนี่ยมันแบบโอ้โหมันสถานการณ์มันมาบังคับให้ต้องสู้ให้ต้องชนให้ต้องราวีกันเป็นคนไม่ด่าก็ต้องลุกขึ้นมาด่าเป็นคนไม่คิดเถียงคนก็ต้องหาทางคิดเพื่อเถียงเพราะว่าเรื่องนั้นมันลุกเข้ามาประชิดตัวเกินไปแล้ว มันก็เลยจำเป็นต้องสู้ถูกบังคับให้สู้ทีนี้เมื่อเป็นแบบนี้หลบก็แล้วเลี่ยงก็แล้ว ไม่ได้มันก็ต้องสู้เมื่อเราหนีไม่พ้นมันก็ต้องสู้ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าโลกน่าเบื่อยิ่งนัก เพราะแค่ทำมาหากิน แค่ฝึกตนให้เชี่ยวชาญแค่หาลู่ทางให้ได้เงินแค่เลี้ยงลูกให้ได้ดีแค่มีสามีให้อยู่คงที่ให้ดูแลภรรยาให้มีครอบครัวที่อบอุ่น มีบ้านมีหลังคาให้คุ้มหัวกันร้อนกันหนาวกันฝนกันหิมะกันฝนตกกันร้อนกันลูกระเบิดกันอะไรก็ตามทีน่ะ มีผ้าห่มอุ่นๆให้นอน มีลูกน่ารักน่ารักให้เราได้ชื่นใจเวลากลับมาเห็นเขาซนแล้วเรายิ้ม นะคะเห็นเขาแสดงความไร้เดียงสาแล้วมันเป็นยา ขนานวิเศษที่หาจากไหนไม่ได้ซับใจเราเวลาเราเหนื่อยมาจากข้างนอกถูกรังแกถูกราวีมาจากข้างนอก เห็นลูกซนก็กลายเป็นเห็นลูกบริสุทธิ์น่ารักเป็นกำลังใจให้ออกไปต่อสู้ หากินต่อไป เมื่อเราเป็นเช่นนี้และมีผ้าห่มอุ่นๆมีลูกมีภรรยามีสามี ที่ยังคงเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่เรือน จะทะเลาะตบตีด่าทอว่าไม่ดีก็ยังพึ่งได้ยังใช้ให้เขาหยิบนู่นใช้ให้เขาหยิบนี่ใช้ให้ถูบ้านใช้ให้ไปซื้อของใช้ให้พาไปโรงพยาบาลใช้แต่นักบวชน่ะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลย ที่พึ่งแบบนั้นไม่มีเลยเป็นชีวิตที่ โอ้โหหนักในการที่ต้องใช้มือเนี้ย ตอกตะปูปีนหลอดเปลี่ยนหลอดไฟเอง จะทำอะไรเองเดินไม่ได้ก็ต้องหาทางที่ต้องพึ่งตัวเอง ไม่มีครอบครัวที่จะพยุงหรือเรียกว่าต้มน้ำร้อนให้หน่อยขอ กระเป๋าน้ำร้อนมาประคบเส้นขาที่มันยังเดินไม่ได้ ไม่มีมือไม่มีเท้าไม่มีดวง ไม่มี ตาที่ดูแลแทนให้ อย่างเช่นจุดที่ลับตาเงี้ยเราเดินไปไม่ได้แต่ถ้าปุถุชนเขามีภรรยามีลูกเขาเรียกลูกไปดูตรงนั้น ใครมาดูซิ แล้วไอ้ตรงนั้นทรัพย์สมบัติชิ้นนั้นยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนคนเดียวลำพังคนเดียวโอ้โหทุกอย่างยากมาก แล้วเป็นกำลังอินทรีย์ที่ต้อง อย่างเยอะต้องเป็นความแข็งแกร่งในความวาง ดังนั้นเนี่ย <coughs> ดังนั้น ถ้าสมมุติว่า งานยากๆงานช่างเนี่ยแม่ชีต้องเป็นเองอะค่ะต้องเป็นเอง เพราะว่าอาณาเขตของชีผู้ชายเข้าไม่ได้ กุฏิ กี่ชั้นนะผู้ชายขึ้นไม่ได้พระก็ขึ้นไม่ได้ มันคนละอาณาเขตกัน แต่ถ้าเป็นศีลห้าเป็นไงคะเอาไหว้วานเธอเพื่อนบ้านผู้ชายผู้เชยก็มาได้นะช่างขึ้นไปหน่อยนะ เป็นแม่ชีนี่ลำบากจริงๆอันนี้แอบบ่นเบื้องหลัง <laughs> แค่เกร็ดเล็กๆนะคะ เอาละทีนี้เนี่ยเมื่อท่านทั้งหลายอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น พอที่จะมีชีวิตอยู่ได้ในสังคมโลกทุกวันที่ว้าวุ่นนี้ แต่ใจจริงๆท่านรู้สึกว่า ในความแปดเปื้อนของโลก ท่านไม่อยากที่จะมาเกิดอีก ท่านรู้สึกว่าท่านก็จะมาเจอสิ่งที่วุ่นวายแบบนี้อีกและยิ่งการข้างหน้าก็วุ่นกว่านี้อีกพระอาทิตย์ที่มี1ดวงพุทธเจ้าบอกมันจะมีถึง7ดวงตายแล้วฉันเกิดมาในยุคนั้นจะทุกข์ขนาดไหนแค่เกิดมาในมนุษย์ยังไม่นรกเลยฉันจะทุกข์ขนาดไหน ฉันอยากจะไปสวรรค์นะหรือไม่ถ้าเป็นไปได้นิพพานเลย ดังนั้นท่านทั้งหลาย ก่อนที่ท่านน่ะจะตายแล้วกลับมา <laughs> เทคสอง ก่อนที่ท่านจะตายหรือมรณะ แล้วเพื่อจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าโชคดีนะถึงจะเป็นมนุษย์ แล้วไปอยู่ในยุคที่มีพระอาทิตย์7ดวงน่ะสมมติ ท่านคิดว่าท่านอยากหนีหรืออยากกลับมาเกิดนะ แค่ชีวิตที่อยู่นะปัจจุบันเนี้ยท่านยังรู้สึกว่าฉันอยากจะไปอยู่สวรรค์ <laughs> อยากจะอยู่โลกที่มันแบบทิพย์สะอาดสงบ เสกได้ไม่ต้องหิวไม่ต้องทำมาหากินเหนื่อยยากอย่างนี้ไม่ต้องฝึกปรือไม่ต้องหาหนทางไม่ต้องเหนื่อยยาก ใช่ไหมคะดังนั้น ถ้าท่านมีความคิดเช่นนี้เกิดขึ้นโอ้ มหากุศลได้เกิดขึ้นในจิตใจท่านแล้ว หนทางแห่งบุญสูงสุดได้เกิดขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นในจิตใจท่านแล้ว ท่านคิดถูกรู้สึกถูกและท่านจะไปถูกทาง เพราะสิ่งนั้นจะเป็นกำลังใจให้ท่านไปตลอดชีวิตได้ค่ะ คือท่านจะคงตัวเองอยู่ในความดีอยู่ในศีลเพราะท่านรู้ว่าศีลจะทำให้ท่านขึ้นสวรรค์ และพอท่านมีกำลังในศีล5ดีท่านจะขยับเป็นศีล8ศีล10ศีล227ตามเพศ นะคะ และทีนี้ละโอกาสที่จะลงนรกยากมากเลย ถ้าเป็นนักบวชภาวนานะนักบวชจริงๆความหมายคือต้องภาวนาถ้าบวชแล้วก็ บิณฑบาตนอน รับสังฆทานนอนแล้วก็ไป ฉันที่นู่นที่นี่ก็คือได้โปรดสัตว์ได้โปรดสัตว์หมายถึงว่า ได้โปรดคนชาวบ้านนะคะ ให้เขาได้ละความตนี ก็ได้บุญแต่บุญที่จะไม่ให้ผิดถึงขั้นปาราชิกหรือว่าผิดแรงๆทั้งสี่นั้น มันคือบำเพ็ญเพียรภาวนาการข้างหน้าก็จะไม่มีพลาดมีแต่จะค่อยๆบรรลุธรรมเล็กไปจนใหญ่นะคะ ท่านก็จะมีแนวคิดเช่นนี้เพื่อที่จะพ้นไปจากความทรมานของโลก และของที่อื่นๆที่ท่านไม่อยากไป ท่านทำชีวิตให้ดีที่สุดแล้วก็บำเพ็ญเพียรภาวนาควบคู่กันไปด้วย ท่านก็จะไม่ตกหลุมพรางกรรมใดๆที่จะมา ทำให้ท่านนั้น ทุรนทุรายทรมานจนกระทั่ง ไปทำบาปใหญ่ ท่านทั้งหลายที่ <coughs> เห็นว่าโลกเน่าเฟะ เนี่ยเป็นโอกาสแล้วค่ะ ที่โลกได้แสดงให้เห็น วันหนึ่งข้างหน้ามันจะแยกกันระหว่างคนดีกับคนไม่ดี เมื่อวันนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่าเน่าเฟะถ้าเราเป็นคนดีเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากกลับมาเกิด เราไม่อยากอยู่ในที่เสี่ยงเราไม่อยากเอาตัวเองเอาจิตวิญญาณตัวเองมาจมอยู่ในที่อันตราย เราอยากจะขวนขวายทำกรรมฐานภาวนาเป็นเบื้องต้น แล้วก็หนีไป แล้วจะจูงลูกให้หนี คนที่เรารักให้หนีจูงหลานเราจะปลูกฝังลูกหลานให้หนี หนีจากสิ่งที่ควรหนี นั่นก็คือทุกข์ระทมและความเน่าเฟะ ของสังคมต่างๆนี่ดีนะยังเป็นเมืองไทยไม่ได้เน่าเฟะอะไรมากมาย แต่มันพัฒนาไปสู่สิ่งนั้นถ้าหากว่า มันพัฒนาไปสู่สิ่งนั้นได้ หรือไม่พัฒนาไปสู่สิ่งนั้นก็ได้อยู่ที่วันนี้ที่พวกเราทำกันค่ะ แต่สังคมของประเทศอื่น แม่ชีพุทธท้องฟ้าก็เชื่อเหลือเกินว่า เมืองเราเนี่ยดีกว่าเขานะคะดีกว่าตั้งหลายอย่างเพียงแต่เรารู้หรือเปล่า ว่าเรามีวาสนา ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงขนขวายในธรรม แล้วก็ปลูกฝังลูกหลาน เพราะถ้าท่านรักลูกหลานแล้วท่านจะปลูกฝังการทำบุญการทำทานนะคะ แล้วก็การสละทานการลดความตระหนี่ถี่เหนียว เพราะว่าทานทำให้รวยศีลทำให้สวย ภาวนาทำให้มีปัญญา อย่างพระที่บวชแล้วทำกิจของสงฆ์ก็เป็นพระที่ดี แต่พระที่ดีที่จะไม่มีโอกาสพลาดในอนาคตเลยคือพระที่ภาวนา ก็คือนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา แต่ถ้าภาวนาน้อยโอกาสที่จะพ่ายแพ้ให้กรรมที่รออยู่ข้างหน้า มันก็มีนะคะ แล้วแต่ลักษณะกรรมของใครของมัน ทีนี้ก็ จะมาจูงมือท่านค่ะว่า รีบขนขวายในธรรมกรรมฐานหรือว่าภาวนา เพื่อที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราไม่รู้ว่าอะไรกันที่จะมาท้าทายเรา รูปร่างรูปทรงมันธรรมดา แต่ข้างใน เล่ห์กลของเหลี่ยมของกรรมที่มันลิขิตมา เราจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรและเราจะผ่านไปได้หรือเปล่า ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ถึงแก่การเริ่มขยันภาวนา 5 นาที 10 นาที นะคะ ทุกครั้งที่นั่งก็ให้อธิษฐานว่าวันนี้ข้าพเจ้านั่ง 5 นาที ตั้งนาฬิกาเลย พอ 5 นาทีให้ลุกเลยไม่ต้องแถม สัจจะคือให้ตรงตามที่ให้ไว้ ไม่ใช่ว่าตรงแล้วขอแถมอีกหน่อยนั่นก็ไม่ใช่สัจจะนะคะ ผู้ที่บริหารสัจจะเขาจะทำอย่างนี้กันค่ะ แล้วก็ พอครั้งหลังรู้สึกว่าอยากจะนั่งขยับออกไป ก็ให้อธิษฐานว่าจะนั่ง 10 นาที ถ้าไม่ 10 นาทีจะไม่ลุก โอ้โหท่านคะ ความเติบโตทางการบำเพ็ญเพียรภาวนา มันจะขึ้นเร็วมากค่ะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้ พอ 10 นาที ท่านก็กำหนดออก การกำหนดออกเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ครบแล้วเว้ย ลืมตาเลย อุ้ยฉันทำได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ทุกครั้งที่จะออกจากกรรมฐาน ต้องกำหนดให้ทุกข์ทั้งหลายที่ท่านเจออยู่ตอนนั้น หมดไปซะก่อน ดับไปซะก่อน หรืออย่างน้อยเตือนสติว่าอยากออกหนอ อยากออกหนอ อยากออกหนอ สัก5ครั้งสำหรับผู้ใหม่ ผู้เก่า3ครั้งก็พอ แต่ผู้ใหม่เนี่ยกำหนดแล้วจิตมันก็วิ่ง <laughs> กำหนดแล้วจิตมันก็วิ่ง 5-6 ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ อยากลืมตาหนอ อยากลืมตาหนอ แล้วก็ลืมตาหนอ ลืมตาหนอ เห็นหนอ เห็นหนอ เนี่ย อย่างน้อย ความปวดเมื่อย ความว้าวุ่น ความสับสน ความเจ็บคัน ต่างๆที่เกิดในสภาวะธรรมตอนนั้น มันจะไม่ออกมาในโลกความเป็นจริงด้วย ไม่งั้นมันติดออกมานะคะ เช่น ท่านไม่เคยเป็นโรคปวดเมื่อยเลย เสร็จแล้ว <laughs> พอท่านปวดอยู่ในขณะบำเพ็ญเพียรภาวนา นึกจะออกออกเฉยเลย ไม่กำหนดไม่อะไรเลย มันออกมาด้วยค่ะ แล้วท่านก็จะเป็นโรคปวดเมื่อยอยู่อย่างนั้น ท่านต้องกลับไปนั่งใหม่ แล้วกำหนดเมื่อเจอปวดทำให้ปวดดับ ทำหมายความว่าแค่รู้ แค่ดูมันว่ามันปวดขนาดนี้ มันลดลงอย่างนี้ มันขึ้นมาอีกแล้ว มันลดลงไปแล้วมันก็ดับ ดับเมื่อไหร่เมื่อนั้น ท่านค่อยกำหนดออก ทีนี้นะคะ ร่างกายแข็งแรงค่ะ โรคภัยเนี่ย เรื่องการปวดเมื่อยเนี่ย ก็แทบไม่มีเลยนะคะ <coughs> เพราะว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันไม่ออกมา <laughs> ส่วนสิ่งข้างนอกเป็นปัจจัยข้างนอกนั้นเราสามารถ ออกกำลังกายบีบนวดเล็กๆน้อยๆก็หายค่ะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขนะคะแล้วก็ อย่าประมาทในจิตที่เป็นอกุศลรู้เท่าทันจิตของตัวเองรู้เท่าทันแล้วอย่าผิดหวังจับจิตตัวเองให้ได้ว่าเป็นอย่างไรในแต่ละนาทีนาทีนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นาทีนั้นเป็นอย่างนั้นเมื่อรู้จักตัวเองแล้วอย่าผิดหวังแค่รู้ทันท่านก็จะสามารถสร้างความ ไม่ใช่กรรมดำไม่ใช่กรรมขาวนั่นคืออยู่ตรงกลางเป็นทางสายกลางที่พระพุทธองค์ได้ ให้ทางนี้ไว้แก่พวกเราทั้งหลายอยู่ที่ท่านทั้งหลายจะเลือกเดินหรือไม่นะคะเพื่อความสุขของตัวเองค่ะเลือกเดินเลยค่ะ